สวัสดีครับ ผมอาจาก FLEX training studio นะครับ วันนี้นะฮะ ก็อาจจะไม่น่าเบื่ออีกต่อไป เพราะว่าวันนี้เรามี
ตะเด้
คะแนน
สวัสดีครับทุกคนชินครับจาก
อ่า จาก
Hero athletes ครับอ่า
อ่า ถ้าสังเกตในแต่ละคลิปเนี่ย ผมก็จะใส่เสื้อแบรนด์นี้อยู่แล้ว ซึ่งแน่นอนเราสนิทกันเราเป็นพี่น้องกันนะฮะ
ครับอืม
ก็เป็นไอแว่น ไออ้วนแว่น
<laughs> ไอแวนมา
ไออ้วนแว่นนะฮะไออ้วนแว่น
ครับ
ก็วันนี้
อืม
เหมือนกับว่าน้องชินจะมีอะไรจะ present พี่
ใช่เป็น product ใหม่วิดีโอนี้เป็นจริงก็สั้นๆ scope สั้นๆ เป็น product ใหม่นะครับที่ออกนะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยพี่อาร์เนี่ยเป็นคนแรกเลยที่ได้ product นี้แบบว่า perfect แล้วก็เป็นตัวแรกเลย เป็นถือว่าเป็น product ชิ้นแรกเลยที่สมบูรณ์แบบทั้งหมดนะ
อ่า
เพราะว่าผมลอง prototype เนี่ยมาหลายครั้งแล้วประมาณ เจ็ดแปด รอบ แล้วก็ ปรับแก้นู่นนี่นั่น แต่อันเนี้ยคือคิดว่า สุดละอยู่ที่พี่อาร์เป็นคนแรกเป็นชิ้นแรกที่ได้ที่สมบูรณ์ นะครับอ่ะโอเค
อ่ะมันคือ
มันก็คือ นี่ครับ
คะแน น
สวยมากเป็นรองเท้า รองเท้าไว้ deadlift
เดลิฟ
ใช่ครับโอ้โหทุกคนอาจจะรู้ว่า deadlift มันต้องมีรองเท้าเฉพาะของมัน
ไอ้
ใช่ครับคือจริงๆแล้วอ่ะพูดง่ายๆก่อนคือว่าถ้าแรงแรงส่งดีความมั่นคงของเท้าเราดีอะไรเนี่ยมันจะทำให้ท่านี้ มีประสิทธิภาพมากๆคือเราก็รู้อยู่แล้วว่าท่านี้แม่งแบบโคตรมีประสิทธิภาพ
เออรองเท้าวิ่งไม่ได้นะ
ไม่ได้เพราะ
รองเท้าวิ่งไม่ได้
ทำไมทำไมถึงไม่ได้ทีละ
อ้าวก็มันมัน
มัน
bounce อะมันมีมันมี
อ่า
cushion หรือมันมีส้นอะ
มันยวบยวบเลยมันมันยวบ
อ่ามันยวบมันทำให้การออกแรงมันมันมันไม่มัน unstable
ไม่คงที่ไม่ถูกต้อง unstable ใช่แต่อันนี้มันเป็น
อืม
flat นะครับเป็น flat ถ้าแต่ขอโทษนะครับถ้าเกิดดูใกล้ๆเนี่ย มันแบนมากครับอันนี้คือแบนอยู่ประมาณที่สองมิลนะครับคือแทบจะเหมือนยืนเท้าเปล่าเลยเอางี้ดีกว่า มันก็ทำให้เราเนี่ยเท้าของเราเนี่ยทั้งเท้าเลยทั้งสัมผัสกับพื้นได้เต็มๆนะครับแล้วก็ด้วยด้วยการที่ยางมันเกาะกับพื้นแน่นเนี่ยเพิ่มความ
อืม
stable มากหลายๆอย่างทีนี้ผมก็ไม่ได้ออกแบบรองเท้านี้มาเพื่อ deadlift อย่างเดียวผมก็เนื่องจากชอบแฟชั่นชอบอะไรเราชอบแฟชั่นเหมือนกัน
อ่า
พี่อาร์ชอบแต่ผมก็ชอบนะครับ
งั้นถ้างั้นใส่ว่ายน้ำได้ดิ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่ใส่เที่ยวใส่เที่ยวใส่ไว้ว่ายน้ำนี่ต้องมีอีกอย่างหนึ่งนะผมว่าอ่ะ
<laughs>
เราจะเห็นว่ามันมีความแบบ แหลมมีความแบบ โค้ง smooth แต่ยังดูแข็งแรงอยู่ใน คู่เดียวกัน จริงๆแล้วคู่นี้ตัดตามเท้าพี่อาร์เลยนะครับเป็น
อืม
custom นะครับ custom เลยคือถ้าจะสั่งรองเท้านี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าแบบมากดกดกดแล้วก็เอาเอาเบอร์สี่สิบสี่ครับเอาเบอร์สี่สิบห้าไม่ใช่นะครับต้องส่งอะไรนะให้ส่งวัดเท้าอะไรมาให้ดูแล้วก็มันจะเป็นรองเท้าที่พอดีก
อ่า อืมั
บเท้าของผู้ใส่เลยเป๊ะเป๊ะเลย
อ่าจริงตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นที่คุยกับชินเนี่ย พี่อาขอหน้ากว้างกับขนาดเท้าหน่อยแบบเฮ้ยมึงซีเรียสขนาดนั้นเลยว่ะบอกเออซีเรียสพี่บอกเฮ้ยเจ๋งว่ะ
ใช่ อืมเพราะว่าจริงๆแล้วนะเท้าคนเราซ้ายขวาอาจจะไม่เท่ากัน
เออ
อ่า
หึจริงเหรอ
มีมีบ้างมีบ้างหรือว่าหรือว่าเราเดินไป
เฮ้ยอันนี้อันนี้เพิ่งรู้อันนี้เพิ่งรู้
อาจจะอาจจะแต่ไม่ไม่ไม่เป็นส่วนมากพี่อาจจะมีอย่างเงี้ยคือบางคนอ่ะถ้าเกิดว่าเขาสังเกตเท้าตัวเองถ้ามันชัดเจนมากก็สามารถทำได้เลยแยกข้างซ้าย
อ่าฮะ
กว้างเท่านี้ขวาเท่านี้แต่คือไม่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 ได้ทุกคน
อืม อ๋อโอเค
ใช่แต่ว่าคือเราสามารถ in detail ได้ขนาดนั้นเพราะว่ารองเท้านี้ทำมือนะครับอันนี้
อืม
handmade ทั้งคู่เลยนะครับ handmade หมดเลยทุก detail อันนี้ทำมือทั้งสิ้นนะครับก็คือจะเป็นรองเท้าที่ custom มาเพื่อเราโดยเฉพาะนะครับแล้วก็
อืม
มันเบามากๆ เบามากเป็นรองเท้าที่ดูเหมือนจะหนักนะครับแต่มันเบา เบาสุดๆออกแบบมาเนี่ยมาจากรองเท้ามวยปล้ำนะครับรองเท้า wrestling shoe รองเท้า boxing shoe ที่ต้องการแบบการยึดเกาะพื้นดีๆมาก
อืม ผมผมลองจับนะ
ๆอืม
มันเหมือนกับรองเท้าวิ่งคู่หนึ่งอะความเบาอะรองเท้าวิ่งเลยคือมันเบามากจริงๆ
อืม ใช่ ใช่
แล้วก็ตอนที่ใส่เนี่ยค่อนข้างกระชับกับเขาเรียกว่าอะไรอะ ข้างๆเนี่ยข้างๆเนี่ยข้างๆเท้า
ข้างเท้าอ่ะข้างข้างเท้า
เออ มันก็
ข้างข้างเท้าโอเค
ข้างๆโอเคโอเคโอเคไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเหมือนกันเออ
เรียกข้างเท้าอย่างนะครับ
มันกระชับมากจริงกระชับมาก
อืม ครับ
เอ่อเวลาใช้เนี่ยแน่นอนว่าด้วยความที่มันพื้นผิวมันเป็น มันเป็น texture ลักษณะที่
อืม
แนวนอนอ่ะขีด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 มันทำให้ค่อนข้างเกาะกับแพลตฟอร์มเวลาเราเรา
ครับ
press เท้าลง
อืม
ลงลงตัวแพลตฟอร์มนะครับ
ใช่ครับ
ว่ามันโอเค
อืมแล้วก็นี่ครับเชือกอะไรนู่นนี่นั่นก็เป็นแบบหนังมันทั้งหมดนะครับอันนี้เหมือนรองเท้าทหารคือเท่มากเอางี้ว่าเอางี้ถ้าใส่ชุดนะชุดดำขายาวดำรองเท้าหนัง โคตรเท่
เดี๋ยว insert ขึ้นเลย
insert ขึ้นเลยพี่อาร์ตแต่งตัวขอขอเท่ๆนะ
เดี๋ยว insert ขึ้นเลย
insert ให้ดูหน่อยนะครับ
สักพักไม่มีเลย <laughs> รูปเท่ก็ไม่มี
อ่าสวยมากจริงนะครับประมาณนี้
เออ อ่ะ โอเค
อืม
ก็ อีกอย่างหนึ่ง มีโลโก้ Hero Athlete สีทอง
นี่คลิปทอง
เจ๋ง
ใช่
อ่า
ดูไฮดูไฮ
ดูให้อ่าน้องชินมีอะไรอยากจะฝากกับคู่นี้ไหม
อืม ครับ ก็เอ่อคู่นี้นะคือ custom เพื่อเราทุกคนจริงแล้วก็อ่ะมันมัน
อืม
handmade นะมันอาจจะแพงหนึ่งเจ็ดพันห้าอันนี้พูดตรงๆเลยเจ็ดพันห้าแต่ว่าเป็นเป็นของเราเลยทีเนี้ยถ้าเกิดว่าสั่งผ่านพี่อาร์ติดต่อพี่อาร์เลยนะบอกว่าอ่ะพี่อาร์อยากได้อ่ะมาจากพี่อาร์หรือว่าอะไรสักอย่างนะครับ
อืมอืมอืม อ่า อ่า
ผมลดให้เลยเอาเหลือหกพัน ลดไปเลยพันห้า
ใจมาก
เต็มเต็มเลยอันนี้เฉพาะเฉพาะที่ติดต่อกับพี่อาร์นะอ่าเอางี้แล้วกันไม่มีที่ไหนไม่มีที่อื่น
ใจ อ่าใจมาก อืม
มีเฉพาะพี่อาร์เดียว
ขอบคุณหลาย
ขอบคุณเลย
<laughs> โอเคก็เดี๋ยวจะ
ครับอืม
ลงตัวอย่างให้ดูว่าเวลาแม่งใช้แล้วเป็นยังไงใน insert ต่อไปนะครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณน้องชินมากสำหรับ
อืม อืมอืมอืม ครับ
ของขวัญแล้วก็รีวิวรองเท้าตัวนี้
ครับ โอเค
โอเค
ครับสวัสดีครับ
เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย